ใกล้ความเป็นจริงแล้วกับปิกอัพ BYD หลังจากในช่วงสัปดาห์ก่อน มีการแอบถ่ายคันจริงออกมาแล้วนะครับ ล่าสุดมีการจับภาพที่มีความชัดเจนมากขึ้น เผยดีไซน์คุ้นตาในกระบะโมเดลแรกของค่าย ก่อนการเปิดตัวในช่วงต้นปีนี้ แน่นอนว่าคู่แข่งจะเป็นกระบะ1ตัน โดยเฉพาะ Ford Ranger ที่จะขับเคี่ยวกันในเวอร์ชัน Plug-in Hybrid สื่อยานยนต์ในบราซิลหลายสำนัก เดินทางไปยังประเทศจีน เพื่อดูโมเดลใหม่ของ BYD ซึ่งจะเป็นรถที่มีแผนทำตลาดในบราซิล ทำให้พบปิกอัพโมเดลแรกของ BYD เป็นตัวทดสอบก่อนจะเปิดตัวในปีนี้ ส่งผลให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น สื่อบราซิลมีความเห็นในทิศทางเดียวกัน ว่าการออกแบบดีไซน์มีความคล้ายคลึงกระบะจาก Ford โดยเฉพาะ Ford F150 Lightning ซึ่งเป็นปิกอัพไฟฟ้าขายดีอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งส่วนที่มีความใกล้เคียงจะเป็นแนวเส้นไฟหน้าและไฟท้าย ทั้งยังมีกระจังหน้าและกันชนหน้าคล้าย Ford Ranger Raptor อีกด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ตัวรถโดยรวมถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อย มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ราวหลังคา เสาอากาศ shark fin ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นคอยล์สปริงนะครับ โดยกระบะ BYD จะมีทั้งเวอร์ชัน Plug-in Hybrid และ BEV ไฟฟ้าล้วน จุดติดตั้งแบตเตอรี่นั้นจะอยู่บริเวณใต้ท้องรถนะครับ ลักษณะตามภาพที่เห็น ภายในโดดเด่นกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว ซึ่งมีฟังก์ชันหมุนจอเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ พร้อมหลังคาซันรูฟและปุ่มต่างๆดีไซน์หรู ในเบื้องต้นจะมีการเปิดตัวในรุ่น Plug-in Hybrid ก่อน มีระยะการขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนประมาณ 100 กิโลเมตร และเมื่อทำงานในโหมดไฮบริดเต็มรูปแบบ จะมีระยะทางรวมมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ส่วนเวอร์ชัน BEV จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวหน้าหลัง ซึ่งข้อมูลทางเทคนิคต้องรอเปิดเผยอีกครั้ง สำหรับการเปิดตัวจะอยู่ในงานปักกิ่งออโต้โชว์ช่วงเดือนเมษายนนี้ แน่นอนว่าในรุ่น Plug-in Hybrid จะต้องออกมาต่อกรกับ Ford Ranger PHEV ที่จะเริ่มจำหน่ายทั่วโลกในปีนี้ ก่อนที่เวอร์ชันไฟฟ้าล้วนจะตามออกมาในช่วงปลายปี 2024 ซึ่งจะเป็นช่วงที่กระบะยักษ์ใหญ่ในตลาด มีการขยับในเวอร์ชันขุมพลังไฟฟ้า BEV และจากความนิยมของ BYD ในเมืองไทยทำให้กระบะคันดังกล่าวน่าติดตามมากขึ้น ว่าจะมีโอกาสเข้ามาทำตลาดในไทยหรือไม่ หากมีความคืบหน้าจะอัปเดตให้ทราบแน่นอนนะครับ